สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมบดินทร์นะฮะเจ้าของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชูกำลังแบรนด์กระทิงดำนะครับแบ็คบูแบรนด์นะครับวันนี้ก็จะมาแจ้งราคาทองนะครับ แล้วก็เป็นราคาคาดการณ์นะครับ สำหรับวันนี้ครับ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสิบสาม นะฮะ ราคาก็ดีดตัวขึ้นมา ถึง สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะฮะซึ่งเหลือเพียง สี่ร้อย บาทนะฮะที่จะทะลุเป้านะครับที่วางไว้คือ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับต่อบาทนะฮะณเวลานี้ผมเชื่อว่านะฮะ ท่านที่กำลังที่จะ ขายทำกำไรนะฮะ ถ้าอดใจรออีกสัก สี่ร้อย บาท ก็สามารถ จะทำกำไรได้ถึงบาทละ สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะแต่ผมก็เชื่อว่า จะมีการดีดลงมานะฮะดาวลงมาก็เป็นไปได้นะฮะซึ่งเป็นการคาดการณ์ เฉพาะบุคคลสำหรับผมนะฮะ ผมก็ยังเชื่อนะครับว่าสองจิตสองใจนะครับในการตัดสินใจ ว่าจะขายทำกำไร หรือว่าจะเก็บไว้เก็งกำไรต่อไปนะฮะ เมื่อไม่นานนี้ก็ลงมาถึง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะฮะณปัจจุบันนี้ก็ ดีดขึ้นมาอีกสองร้อยบาท เป็น สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะครับ ท่านก็ลองรอตัดสินใจดูนะครับว่า จะซื้อจะขายนะฮะ สำหรับผมก็ ยังลังเลอยู่นะครับว่า จะขายไปไหม นะครับหรือว่าจะรอให้ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ก่อนนะฮะ ซึ่งถ้าถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ผมเชื่อว่า จะขึ้นสูงสุดแล้วล่ะครับสำหรับราคาทอง ในเมืองไทยนะครับ คุณผู้ชมก็คอยติดตามดูนะครับว่าราคาทองของเรานะฮะจะผันผวน ขึ้นสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับวันนี้ผมเจมส์บดินทร์ครับ นำรายงานข่าวนะครับราคาทองนะครับ มาฝากคุณผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ไปพิจารณาดูนะครับว่าจะกักตุนหรือว่าขายทำกำไรนะครับ